สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คึกคักทั้งวันนะวันนี้คึกคักทั้งวันนะที่วังปู่นะครับวันเกิดลุงพลนะครับ ก็มีงานรำ หลายชุดแล้วนะฮะหลายชุดแล้วงานรำ บรรยากาศล่าสุดนะเมื่อกี้นะเมื่อกี้ก็เป็นบุญครั้งใหญ่นะครับลุงป้าทำบุญครั้งใหญ่นะครับไถ่ชีวิต โคนะฮะ แม่ลูกนะสองแม่ลูก ไถ่ชีวิตโคสองแม่ลูกนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุสาธุกับลุงป้านะครับ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ วิบากกรรมครั้งนี้ ขอให้ผ่านไป โดยเร็ววันนะฮะ นี่นะบรรยากาศล่าสุดที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะ
อยู่เป็นคน
งานลำ
กันสับสนอย่างล้นเวียนอ้อม ซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเรื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมน แห่งแดน นอสุดท้าย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่สุรีนะคะค่ะขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดก็สมหวังดังใจปรารถนานะคะขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว พระนะพระ
ใคร
มานะเราก็เดี๋ยวทำบุญ ตักบาตรนะวันเกิด เสริมบุญบารมีนะฮะ
แสงเขาชิมันมีแสง
บรรยากาศ สดๆเรียวๆ ที่วังปู่นะ
เยอะลูกเขามา ร่วมไอ้นี่เดี๋ยวพระมาสวด วันเกิดลุง อย่าเพิ่งไปเขามีข้าวกินมีกับข้าวอยู่ ที่นี่มีพระเดี๋ยวพระก็มา พอมีตังค์แล้วจะไปฝาก
เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือไง
เนี่ยพระก็มาที่นี่ที่ร้านกาแฟใช่ไหม อยู่ร้านกาแฟ
ใช่ครับ
ร้านกาแฟนี่มีอะไรกินไหม
ที่ร้าน ก็ไงที่ร้านกาแฟ
ไม่ใช่มีน้ำอะไรไหม
มี เขาลงน้ำแข็งแล้วเนี่ย
ดีมาก
มาร่วมงานลูกวันเกิดลุง วันเกิดลุงก็ทำบุญให้ลุง ต้องมา
อัปเดตล่าสุดนะครับ ที่วังปู่นะครับ งานรำจบลงไปนะ ก็เดี๋ยวทำบุญนะทำบุญกันต่อนะ วันนี้ทำบุญทั้งวันวันนี้ ทำบุญเบิดมือ ทำบุญทั้งวันนะที่วังปู่นะ
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลงหนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี้ ด้วยบารมีปริจิตนาคา